หญิงตั้งครรภ์นะท้อง8 เดือนครึ่งมาสมัครงานเป็นลูกจ้างบริษัทเรา มาทำงานเป็นลูกจ้างบริษัทเราแล้วรับเข้ามาทำงานปั๊บอาทิตย์เดียวแล้วลาคลอด ต้องได้รับค่าจ้างจากนายจ้าง45 วันนะ อยู่ระหว่างเป็นพนักงานชั่วคราวทดลองงานยังไม่ต้องตอบให้คิดก่อน ไอ้ดวงไม่ดีพนักงานในคนนึงไอ้ดวงไม่ดี มาสมัครงานเป็นพนักงานบริษัทเราเขาทำงานวันแรกอยู่ระหว่างเป็นพนักงานชั่วคราวทดลองงานรายวัน ทำงานแล้วปั๊บเรียบร้อย5 โมงเย็นขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านมอเตอร์ไซค์ล้ม ลาป่วย1 วันต้องได้รับค่าจ้างไหม รายวันนะชั่วคราวทดลองงานวันแรก ไอ้ดวงดีเข้างานเป็นพนักงานวันแรกวันที่30 เมษายนปี 68เป็นพนักงานชั่วคราวทดลองงานทำงานวันแรกวันที่1 พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติไม่ได้มาทำงานโรงงานปิดต้องได้รับค่าจ้างในวันที่1 พฤษภาคม3 เคส ครั้งเดียวกัน ชุดเดียวกันเลย3 1หญิงท้อง2ไอ้ดวงไม่ดี3ไอ้ดวงดี ต้องได้รับค่าจ้าง เดินเข้าทำงานวันแรกปั๊บ ไม่ว่าจะเรียกลูกจ้างอะไรนะกฎหมายโปรเทคคุ้มครองทันทีนะ ดูภาษากฎหมายนะ ไปบรรยายหลายที่แล้วท้อง8 เดือนนี่อาจารย์ไม่มีใครเขารับหรอกตัวอย่างยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างก็เรื่องจริงก็ไม่มีใครรับไปหรอกท้องโยเลยเป็นสมัครงานแล้วใครจะรับอาจารย์ยกตัวอย่างให้รู้ว่าข้อกฎหมายมันเข้มมากคุณรับเข้าไปวันแรกปั๊บกฎหมายคุ้มครองหมดเลยนะเป็นลูกจ้างภาษาคือลูกจ้างนะเป็นลูกจ้างนะสิทธิตามกฎหมายเกิดหมดเลยนะ เห็นไหมครับภาษากฎหมาย เข้างานวันแรกปั๊บจะเรียกรายวันรายเดือนชั่วคราวว่าไป คุ้มครองทันที ลาป่วยก็ได้ลาคลอดก็ได้ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะแต่ถ้าเป็นเรื่องประกันสังคมก็ไม่รู้ต้องส่ง5 เดือนก่อนอะไรผมไม่ว่ากันแต่นี่คุ้มครองแรงงานวันหยุดนักขัตฤกษ์รายไหนได้หมดใช่ไหม13 วันเห็นไหมครับนั่นคือภาษากฎหมาย